แหมคุณเอกภวินสำรวจไปดูตลาดหุ้นในเอเชียเช้าวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าเคลื่อนตัวในกรอบที่แคบมากๆแล้วก็เป็นเขียวสลับแดงแบบปริ่มน้ำทั้งสองขาเลยของเราวันนี้ทิศทางเป็นอย่างไรแล้วก็ประเด็นหรือว่าปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามองมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ
ครับ ก็ดูๆแล้วอาจอาจจะคล้ายกับตลาดในในภูมิภาคอะนะครับ ก็คือ เอ่อลักษณะก็จะ รอประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของประชุมเฟดนะครับในวันที่
อือฮึ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนว่า เอ่อตัว สัญญาณดอกเบี้ยข้างหน้าเนี่ยจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าครั้งนี้จะมีดอทพอตด้วยนะครับตลาดก็จะ
อือฮึ
ติดตามว่ามันจะเป็นแบบสัญญาณที่แบบ เอ่อเริ่มแบบ ชะลอตัวไหมสำหรับภาพการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะลักษณะเป็นเป็นการแกว่ง เพื่อรอประเด็นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วจากที่ตลาดเนี่ยเริ่มเริ่มพักตัวแล้วนะครับ
อือฮึ
โดย มีประเด็นเรื่องของความกังวลเรื่องทั้งเศรษฐกิจที่แบบถดถอยจากที่ ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank ออกมาเตือน หรือว่า ภาพที่บรรดาธนาคารกลางก็ยังจำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้ออยู่นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่
อือฮึ
กระตุ้นแรงขายทำกำไร แล้วก็ทิศทางเงินบาทเนี่ย ก็กลับมาอ่อนค่านะครับทำให้จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเป็นภาพของการ การ take profit นะครับ ซึ่งดูแล้ว ปัจจัยนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ที่กดดันอยู่ ก็เลยมองว่า ตลาดเนี่ยก็ยังยังดูเหมือนอาจจะยังมีดาวไซด์แม้ว่าคือ คือภาพการลงอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะ แต่ว่า
อือฮึ
เนื่องจากในช่วงนี้ยังยังแบบมีความเสี่ยง แล้วตลาดก็ยังดูขาดปัจจัยหนุน ก็จะเป็นลักษณะของภาพของการ take profit มากกว่านะครับ ก็เลยมองว่า จะต้องใช้เวลาในการพักตัวไปไปสักระยะหนึ่งนะครับ โดยด้านล่างเนี่ยกรอบล่างก็จะมีแถวประมาณ ตอนนี้จะมี หนึ่งหกหนึ่งห้า ก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อย ถ้า ดูเป้าหลักในในรอบนี้ดูแล้ว ตลาดก็มีโอกาสจะลงไปแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บวกลบสักประมาณ สิบ จุดได้จากบริเวณแถว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะครับก็
อือฮึ
สุดท้ายแล้วก็ มีโอกาสลุ้นฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป้าจริงๆในช่วงปลายปีนี้ แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็ยังมองว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสจะ
อือฮึ
ไปขึ้นทดสอบได้ เพียงแต่ว่าใน ช่วงกันยาต่อเนื่องตุลาคมเนี่ย
อือฮึ
ลักษณะอาจจะเป็นภาพของการการพักตัวก่อน แล้วก็ในระยะสั้น กรอบบนเนี่ยก็อาจจะยังดูจำกัดแถวสักประมาณ หนึ่งหกห้าศูนย์ หรือว่าจุดสูงเดิม หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับอาจจะเป็นจุดที่อัพไซด์ยังจำกัดอยู่ สรุปก็ พักตัวช่วงสั้นนะครับเป้าแถวประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าในภาพรวม ตลาดก็ยังน่าจะไปสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก่อนสิ้นปีได้ครับ มองอย่างนั้นครับผม
อืมนะครับในเชิงของเอ่อในช่วงตลาดแบบนี้ฮะโอกาสในแง่ของการเข้าลงทุนในระยะสั้นๆในสัปดาห์นี้นะฮะมองยังไงดีครับแล้วมีหุ้นตัวไหนที่พอจะเล่นรอบในช่วงสัปดาห์นี้ได้บ้างไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ อาจจะอาจจะเน้นหุ้นเล็กนะครับเพราะว่าตัวตัวใหญ่บางทีแล้วอาจจะถูกถูกแบบแรงขายทั้งนักลงทุนสถาบันในประเทศหรือว่า
อือฮึ ครับ
ทางนักลงทุนต่างชาติก็ดีนะครับอาจจะ
อืม
บางหุ้นที่แบบเป็นแบบเก็งกำไรก็ยังมีแบบเล่นตามจังหวะได้อยู่นะครับอย่าง
ครับ
วันนี้ก็ลองดูลองดูสองตัวแล้วกันนะแต่แน่นอนว่าเป็นภาพของการเก็งกำไรนะครับแล้วก็ควรจะ
ครับ
กำหนดจุดคัทลอสด้วยถ้าเกิดผิดทางนะครับก็จะเป็นตัวแรกเป็น Beauty นะครับ
อะฮะ
ผมว่า ถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสามห้า เนี่ยราคาน่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับจากแรงเก็งกำไรระยะสั้นจะมีที่
ครับ
ด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท
อือฮึครับ
นะครับ เป็นตัวแรกตัวที่สองเนี่ยจะเป็น ที เค เอ็น เถ้าแก่น้อยนะครับ
อือฮึ
ก็ หนึ่งจุด หนึ่ง เออไม่ใช่ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับผมว่าก็น่าจะเข้าได้แล้วก็กรอบล่างเนี่ยอยู่ที่แถวแถว หนึ่งจุดเอ่อ เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับเจ็ดจุดสี่ห้า
อือฮึ
ไม่ต่ำกว่า
ครับ
ด้านบนเนี่ยจะมี แนวอยู่ที่ประมาณแถว เอ่อ แปดจุดสาม ถึงประมาณประมาณ แปดจุดห้า นะครับแล้วก็
อือฮึ
ถ้า ตัวที่อาจจะได้ประโยชน์ช่วงนี้คือแบบราคาน้ำมัน อ่อนตัวลงเงินบาทอ่อนค่าลองดู
ครับ อือฮึ
อี พี จี นะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งต้นทุนแล้วก็
อือฮึ
ส่งออกที่ดีจากตัวบาทอ่อนค่านะครับ
อือฮึ
ราคาแถวประมาณ สิบ บาทต้นๆรับได้นะครับแล้วก็
อือฮึ
เก้าจุดเก้าศูนย์ ไม่ไม่ควรต่ำกว่านะครับด้านบนมี ราคาเป้าระยะสั้นที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทครับผมครับก็จะเป็นสักสามตัวครับลองดูครับผม
อืม อืมนะครับเอ๊ะถ้ามีตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเฟดบ้างฮะดูแล้วเนี่ยแบงก์เล่นได้ไหมอ่าโอเคในกลุ่มของไฟแนนซ์ต้องระวังไหมสำหรับพวก leasing ต่างๆในเรื่องของดอกเบี้ยครับ
ครับ ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะต้องรอ รอหลังประชุมเฟดนะครับว่าดอทพอตจะเป็นยังไงคือเราแบ่งเป็น
ครับ อือฮึ
เป็นสองกรณีถ้าแบบสัญญาณเป็นแบบตึงตัวต่อก็คือ dot plot ปีหน้ายังขึ้นอยู่นะครับก็จะไปเล่นที่ได้ประโยชน์จากพวกที่
ครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นหรือ bond yield ปรับขึ้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างพวกแบบประกันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับบี
อือฮึครับ
แอลเอ ที แอล ไอ หรือว่า จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อือฮึ
แต่พวก defensive อย่างเงี้ยก็ราคาก็มีโอกาสจะเงินเข้าไปพักนะครับก็จะเป็นพวก Advance นะครับ
อือฮึ
เอ่อ บี เจ ซี อย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็ระวัง leasing แต่ถ้าแบบสัญญาณเป็นแบบ
อือฮึ
เอ่อ dot plot ไม่เพิ่มนะครับสัญญาณเป็นแบบภาพข้างหน้าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเน้นพวกกลุ่มที่เป็น
อือฮึครับ
cyclical นะครับที่อาจจะได้ประโยชน์จากภาพของการดอกเบี้ยที่เป็นลักษณะของการ
อือฮึ
ชะลอตัวนะครับก็จะมีกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะเข้าพวก
ครับ
อย่าง เค ซี อี นะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือจะเป็นพวกกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเงี้ยนะครับที่มีโอกาสจะปรับตัวกลับขึ้นมาได้จากดอลลาร์ที่มีโอกาสอ่อนค่าครับผมครับก็ลองลองดูผลประชุมแล้วก็
อือฮึ ครับ ครับ
react ตามตัวสองกรณีที่บอกครับผม